สวัสดีครับ พบกันกับกิ๊ฟอีกแล้วนะครับ ที่ช่องกิ๊ฟยาริสมือสองนะครับ วันนี้กิ๊ฟจะมารีวิวรถ รุ่น Toyota New Yaris Ativ ปี 2024 ตัว Smart นะครับ ตัวนี้ขนาดเครื่องอยู่ที่ 1,200 ซีซี 94 แรงม้า ถามว่าตัวนี้เหมาะกับ คนใช้งานประเภทไหนล่ะครับ ก็จะเป็น ประมาณพวกวัยรุ่น ครอบครัวขนาดเล็ก หรือว่าคนที่ชอบวิ่งทางไกลนะครับ ก็คือตัวนี้จะประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลย เดี๋ยวกิ๊ฟจะมารีวิวตัวรายละเอียดของรถกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าตัวรถคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ารถตัวนี้เป็นรถใช้งานมือเดียว เป็นรถบ้านนะครับ คนใช้งานรักษารถดีมากเลย อันนี้รถยังไม่มีการเก็บสีหรือว่าทำสปาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวกิ๊ฟพาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ขอบยางประตูนะครับ ตรงนี้ กิ๊ฟให้ดูตรงเม็ดอาร์คก่อนเลย ตัวเม็ดอาร์คตัวนี้นะครับ เดินตะเข็บสวยๆเลยครับ ยังเดิมๆอยู่เลย ใครที่อยากออกรถกับกิ๊ฟนะครับ มาที่สุวินทวงศ์ มาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เส้นสุวินทวงศ์เลยนะครับ ก็คือมาถ้าเกิดมาจากทางมีนบุรีขับตรงมา ยูเทิร์นนะครับ ก็จะเจอเลย นะครับดูตรงขอบประตู เบาะตัวรุ่น Smart ตัวนี้นะครับ เขาจะให้มาเป็น เบาะหนังสลับผ้านะครับ ก็คือนั่งสบาย ตัวข้างในกว้างขวางมาก ๆ เลยนะครับ ด้านข้างประตู เป็นตรงนี้จะเป็นแบบหนัง ตอนนี้เป็นพลาสติกครับ ขออภัยด้วยครับ ตอนนี้เป็นพลาสติก มีที่เก็บของ มีช่องเก็บของ ครับใส่แก้วน้ำได้ ตรงนี้ ตรงคอนโซลนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นแบบหนังครับ เดินตะเข็บสวยงามเลยครับ เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้ม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงเสานะครับ ตรงเสาบี เสาบีนะครับน็อตตรงนี้ สีเดิมๆเลยครับ ไม่มีขยับ เดิมๆไม่มีขยับเลยครับ สียังแนบสนิทอยู่เลย ถ้าเกิดไม่มีการขยับนี่คือสันนิษฐานได้เลยว่ามันมีการถอดไปทำสีเก็บสีแน่นอน คือรถมีการชนหนักมานะครับรถของเราจะไม่มีการชนหนักน้ำท่วมอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ใครอยากออกรถกับเรานะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการ พนักงานเอกชนทั่วไป สามารถออกรถได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาดูตรงส่วนตัวล้อกันนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้ว ตัวปียางเป็นปี 2024 นะครับ ทุกคนดูปียาง 2024 ตัวนี้วิ่งกันได้อีกยาวๆเลย นะครับ วิ่งกันได้อีกยาวๆ ดอกยางยังลึกอยู่เลย อันนี้นะครับมาส่วนของประตูหลังนะครับ ข้างในก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังครับ อย่างที่บอกไปทางต้นคลิปนะครับ ว่าตรงนี้เบาะยังไม่มีการ เก็บสีทำสีหรือว่าทำสปาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลย อันนี้ครับสภาพรถยังเดิมๆอยู่เลยครับ รับมาจากเจ้าของ เดี๋ยวคลิปให้ดูนะครับ ตัวเมคอาร์คเดินสนิท ยัง ไม่มีรอยใดๆนะครับ ยังไอ้นี่อยู่เลย เดินตะเข็บสนิทเนียนสนิทเลยนะครับ อันนี้นะครับที่เห็นเป็นรอยตรงนี้ก็คือรอยอะไรรู้ไหมครับ มันจะเป็นรอยของ การ รอยคีบ robot จากโรงงาน คือตอนนี้ ก็คือ confirm ได้เลยว่าเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน ไม่มีการถอดเก็บสีทำสีอะไรจากอู่นะครับ ก็คือเป็นของเดิมแท้มาจากโรงงานเลย ไม่มีการเอาไปชนหนักน้ำท่วมเราไม่รับรถประเภทนี้มาอยู่แล้วนะครับ รถของเราจะเป็นรถเกรด A เกรด B นะครับ ด้านหลังเบาะเป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับ อันนี้เดี๋ยวดูด้านข้างประตู ตัวนี้เป็นช่องเก็บแก้วน้ำ กว้างอยู่นะครับ คือก็สามารถใส่แก้วยติได้ ช่องเก็บที่จับมือตรงนี้เป็นพลาสติก สีดำตัดน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วมีช่องเก็บของให้ด้วย ประมาณนี้ตัวรถ ครับ ฝาถังน้ำมันเป็นตัวกลม อันนี้ เติมน้ำมันเบนซิน 95 E20 ได้หมดนะครับ โอเค ไฟท้ายเป็นแบบ LED อันนี้ครับ ตายาริสชัดเจนครับ ยาริสเอทีฟ ครับทะเบียน6ขพ7433มีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับสำหรับตัวสมาร์ท อันนี้เดี๋ยวเปิดดูข้างหลังกันนะครับ ข้างในกว้างมากครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆ ซูมเข้าไป มาดูคานด้านในนะครับ เดินตะเข็บนิ่งๆเลยครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอน ยังมีรอย สีมาร์กจากโรงงานอยู่เลย ครับ ก็คือของเดิมหมดเลยนะครับนี่ กว้างมากครับข้างในกว้างสามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้2ใบเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูตรงเสานะครับ เสาบีตรงนี้ น็อตเดิมๆครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรนะครับ ก็คือเดิมจากโรงงานเลย สิ่งทุกอย่าง รถสภาพนางฟ้าเลย ดูครับ ร่องรอย มาดูฝั่งขวากันครับตรงนี้ เหมือนกันครับ เดิมๆปกติเลยน็อต จากโรงงานครับ ไม่มีการถอดเอาไปทำสี เมื่อกี้ตรงฝาถังน้ำมันที่กิฟได้สะดุดไปนะครับ ก็คือกิฟจะพูดในเรื่องในส่วนของ ตัวไอ้นี่ครับ ที่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ได้ไงว่ารถเขาไปทำสีจริงหรือเปล่าดูตรงอื่นนะมันใครๆก็ดูได้ แต่ว่าถ้าเกิดตรงฝาถังน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วเจอว่ามีร่องรอยของการ เอาไป ทำสีเนี่ย ให้ดูจากการเปิดฝาถังน้ำมันออกมานะครับ ว่าตรงหัวน็อตข้างในอะครับเขา มีการขยับหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีการขยับแน่นอนเลยครับ เพราะว่าเขาถอดเอาไปเทียบสีส่วนใหญ่เขาจะเทียบสีจากฝาถังน้ำมันนะครับ เทียบสีตัวรถจากฝาถังน้ำมันกัน อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่กิ๊ฟเพิ่งได้มานะครับ ก็อยากจะบอกต่อกัน ครับในส่วนของตัวรถเดี๋ยวเรามาดูกันทางฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่งขวามือ นี้ เหมือนเดิมครับด้านข้างขวาครับ มีที่ใส่แก้วน้ำสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ตรงที่จับตรงประตูด้านหลังก็จะเป็นสีดำตัดน้ำตาลเข้มมีช่องใส่ของให้ด้วย ตรงนี้ เบาะด้านใน ก็เป็นเบาะหนังสลับผ้านะครับ โอเคข้างในนะครับ เรามาดูในส่วนของข้างในกันครับ ว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ มีช่อง USB มาให้2ช่องนะครับ แต่ว่าตัว Smart เขาจะไม่มีแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารมาให้ แต่ว่าจะมีเป็นช่องเก็บของให้แทนนะครับ โอเค นะครับตัวแผ่นรองพื้น แผ่นรองพื้นตรงนี้ เขาให้มาเป็นแบบ หนังแล้ว จากเจ้าของเดิมได้มาเป็นแบบหนัง แล้วก็มีตายาริสมาแล้วด้วย ได้ตายาริสมาเลย เป็นโลโก้ยาริสมาให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะออกรถกับกิฟนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0996518360 นะครับ ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 ติดกับถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะครับ ถ้ามาจากทางฉะเชิงเทราก็คือทางขาเข้ามีนบุรีจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลย มากันง่าย ๆเลยนะครับ รถส่วนตัวก็มาง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันส่วนตรงนี้ฝั่งเสา A นะครับ มาดูด้านนี้ก่อน ดูด้านบนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สนิทเลย ไม่มีร่องรอยอะไรเดินตะเข็บนิ่งๆเลยครับ ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับ ใครอยากออกรถนะครับ ก็อาชีพ พนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการ อันนี้ก็ออกได้หมดนะครับ เงินเดือนขั้นต่ำคันนี้ 15,000ก็ออกได้แล้ว เงินเดือน 15,000 ก็สามารถออกคันนี้ได้แล้วนะครับ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ จะเป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานเลย แล้วก็ออโต้ 1 บานฝั่งคนขับ ส่วนตัวปรับกระจกด้านข้างมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว ก็คือตัวนี้ปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับ กระจกมองข้าง ส่วนตัวด้านในนะครับ ตรงพวงมาลัยได้จะได้เป็นแบบ multifunction มาแล้ว ฝั่งซ้ายมือจะเป็นการปรับโหมด control ของตัวการตั้งค่าหน้าจอ หน้าจอจะเป็นขนาด 7 นิ้ว อันนี้จะเป็นฝั่งที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในการเปิดเพลง แล้วก็เป็นโหมดปรับ control การตั้งค่าตรงหน้าจอ ตรงส่วนตรงนี้ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นการ รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ อันนี้สำหรับใครที่โทรศัพท์บ่อยๆก็คือจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวกิ๊บลองสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับว่า หน้าจอเป็นยังไง โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ ขออภัยด้วย นี่ครับ ตรงหน้าจอ หน้าปัดใหญ่มากครับ เห็นไหมครับว่าไมล์อยู่วิ่งอยู่ที่ 4,000 นะครับ อย่างที่กิ๊บได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย ประมาณนี้ ส่วนหน้าจอที่เขามีมาให้ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้แล้ว เห็นไหมครับว่าเขามีกล้องหลังมาให้แล้ว แต่ว่าเมื่อกี้กิ๊บเปิดฝากระโปรงไว้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเปิดท้ายไว้ ก็เลยไม่เห็นเส้นถนนนะครับ นี่เขาจะมีเส้นระดับสายตามาให้ เขาจะมีตัววัดระดับสายตามาให้ อ้าว มีน้องใจดีเขาไปปิดฝากระโปรงให้ครับ น่ารักจริงๆ โอเค โอเคแล้วครับ ประมาณนี้ แล้วส่วนตรงที่ปรับแอร์นะครับ เป็นแบบระบบ ออโต้เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้กิ๊บไม่ได้ตั้งค่าไว้ ถ้าจะเปิดก็กดเปิดได้เลย นี่ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มลดความแรงของตัว แอร์อันนี้ปรับลดอุณหภูมิ นะครับ ประมาณนี้ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ CVTi นะครับ เป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัติ ส่วนเบรกมือสำหรับตัวรุ่น Smart เขาจะให้เป็นแบบเบรกมือ manual ยังเป็นตัวแบบ ธรรมดาอยู่ ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าเหมือนตัวรุ่นท็อปนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงหน้าห้องเครื่องกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาในส่วนของห้องเครื่องกันด้านหน้ารถกันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เริ่มกันที่ตัวฝั่งน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายเลยครับ เห็นไหมครับ เดิมๆเลยครับ ไม่มีขยับเขยื้อนใดๆสียังนิ่งสนิทอยู่เลยครับ ไม่มีรอยแกะอะไรใดๆทั้งสิ้น ส่วนฝากระโปรงนะครับ เป็นตาปั๊มโตโยต้าของแท้แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เม็ดอาร์คตะเข็บเดินนิ่งๆเลยครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอน ไฟหน้าของตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า LED ไฟหน้า LED นะครับ อันนี้สวย อันนี้ตัวเครื่อง VVTiE 1,200 cc 94 แรงม้า ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัว Eco Car โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครซื้อรถกับเราเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเลยนะครับ นี่ ตะเข็บห้องเครื่องตะเข็บเม็ดอาร์คหน้าห้องเครื่อง เดิมๆเลยครับ นี่ครับ ปกติเลย ดูตัวที่สองนะครับน็อตก็ปกตินะครับ เห็นไหมว่า น็อตยังเดิมๆอยู่ครับ ดูทุกจุดทุกมุมได้เลยนะครับ ซื้อรถกับกิ๊ฟไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เราพาดูกันทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดของตัวรถ ครับ ถ้าเกิดใครอยากดูรถตัวจริงก็เข้ามาที่สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยครับ เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 นะครับ ติดกับถนนใหญ่ ตอนนี้เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0996518360 อยากดูรายละเอียดของตัวรถตรงไหนนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ